สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับมีประเด็นอะไรมาเคาะกันมาสรุปกันบ้างนะครับ ล่าสุดครับมีการตรวจในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นรอบที่ 7 แล้วนะครับซึ่งก็มีการตรวจทั้งทีมงานนะครับทีมงานโดยรวมนะฮะแล้วก็มีนักเตะด้วยนะครับซึ่งผลตรวจล่าสุดเนี่ยก็พบผู้ติดเชื้อ1รายด้วยกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ระบุนะครับว่าชื่ออะไรเลยฮะแล้วก็ต้นสังกัดคือทีมไหนนะครับคือมันเป็นการจำกัดหรือว่าเป็นการปิดข้อมูลตามมาตรการของทีมแพทย์นั่นเองนะครับ ก็เรื่องนี้ชัดเจนนะครับรอบที่6ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับแต่ว่า รอบก่อนๆมันก็จะมีปรับปลายแบบนี้แหละขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับ คืออย่างน้อยๆมันก็ลดน้อยลงไปแล้วกันนะครับนี่คือการสรุปกันออกมานะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยได้สั่งการให้เกมที่จะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยทำการยืนสงบนิ่ง1นาทีนะครับก่อนเกมเพื่อเป็นเกียรติให้กับทีมแพทย์ทุกคนนะครับที่มีการสู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 มา 2-3 เดือนแล้วนะครับนะก็เป็นการ ยื่นเรื่องกันไปนะครับโอเคประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรื่องแรกนะครับทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นอื่นๆกันดีกว่านะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เกี่ยวกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นประเด็นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางโตลิโซนะครับกองกลางของทางบาเยิร์นมิวนิกนะฮะคือแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวที่ เตรียมที่จะแจมอินเตอร์มิลานนะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ดูเหมือนว่าทางบาเยิร์นก็พร้อมที่จะปล่อยโตลิโซเนี่ยออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับซึ่งราคาเชื่อกันว่าน่าจะอยู่ราวๆ35 ล้านยูโรได้นะครับ อายุเนี่ยก็วัย 26 ปีแล้วนะครับนะ แล้วก็ในเรื่องของโอกาสการลงเล่นเนี่ยลงไปทั้งหมด 24 นัดนะฮะ ยิงไปทั้งหมด 3 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับเจ้าตัวกำลัง พักฟื้นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บหนักอยู่นะครับนะแล้วก็เขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีอินเตอร์มิลานนะครับรวมทั้ง ทางอาร์เซนอลด้วยก็มีข่าวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับแมนยูจะมาร่วมแจมเพียงแต่ อินเตอร์มิลานเท่านั้นนะครับตามรายงานจาก IMC Sport นะครับสื่อดังเลยนะฮะ สรุปประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทาง Manchester United เช่นเดียวกันนะครับ มีการเล่นข่าวออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยมีการทาบทามไปยังเอเย่นส่วนตัวของเบนเยแดนะครับกองหน้าตัวเก่งของทางโมนาโกนะครับเพื่อเป็นการดึงตัวเข้ามาเสริมกองหน้าในช่วงฤดูกาลหน้า แต่ว่าทางโมนาโกเนี่ยก็มีการตั้งราคาไว้สูงนะประมาณ 30-40 ล้านยูโรได้ซึ่งแมนยู เราก็ทราบกันดีนะครับว่ากำลังมองหากองหน้าแบบถาวรอยู่นะครับเพราะว่าอิกาโลเนี่ยมันเป็นการยืดสัญญาไปเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้มีการการันตีว่าจะเซ็นแบบถาวรนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังต้องแข่งกับทีมในลีกอิตาลีด้วยนะที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแต่คือเบนเยแดเนี่ยเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับของทางแมนยูเคยให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับสมัยที่นักเตะเนี่ยอยู่กับเซบีย่า เรื่องราวเกี่ยวกับเอเวอร์ตันกันหน่อยนะครับ ล่าสุดครับเอเวอร์ตันเนี่ยเตรียมเจรจากับทางโมนาโกนะครับเพื่อขอยืมตัวเซเดเบ้นะครับแบ็คขวาให้อยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลนะฮะแต่ว่าก็ในเรื่องของการเซ็นสัญญาถาวรเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะว่าเอเวอร์ตันจะเซ็นสัญญาขาดไหมหรือว่าถาวรไหมในราคาไม่เกิน15ล้านปอนด์นะครับคือตอนเนี้ย มันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะฮะเพราะว่าโควิด -19 เล่นงานนะครับทำให้การที่จะเซ็นถาวรก็ต้องเลื่อนไปก่อนแต่ว่าตอนเนี้ย ยืมตัวให้ได้ก่อนยืดสัญญาการยืมตัวให้มันลงตัวก่อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ติดตามกันดูนะครับ และเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางสโมสรวัตฟอร์ดนะครับล่าสุดครับเบนฟอสเตอร์นะครับผู้รักษาประตูของวัตฟอร์ดเนี่ยออกมาชี้ว่านักเตะในทีมทุกคนเนี่ยยังหนุนหลังทรอยดีนี่ครับกองหน้ากัปตันทีมอย่างเต็มที่นะฮะ หลังจากก่อนหน้านั้นเราทราบกันดีครับว่าทรอยดีนี่เนี่ยมีการบอกปัดที่จะกลับมาซ้อมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายเกี่ยวกับการล็อกดาวน์แล้วนะครับ หรือว่ามีการเพิ่มในเรื่องของโอกาสการฝึกซ้อมที่มีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วกันนะครับแต่ว่าทรอยดีนี่ก็ยังบอกปัดอยู่เพราะว่าทรอยดีนี่เนี่ยเขามีลูกชายนะครับที่เพิ่ง ลืมตาดูโลกมานะครับแล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบหายใจทำให้การที่ทรอยดีนี่เนี่ยมาซ้อมแล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยมันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อให้กับลูกชายได้เจ้าตัวก็เลยบอกปัดไปก่อนหน้านั้นนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้คือทางสโมสรแล้วก็นักเตะทุกคนเข้าใจนะครับโดยที่ ไม่ได้มีปัญหาดราม่าแต่อย่างใดนะครับเรื่องนี้ก็ยืนยันชัดเจนจากเบนฟอสเตอร์นะฮะผู้รักษาประตูของทีมนะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันกันหน่อยนะครับ ล่าสุดครับเขาบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันกำลังวางแผนที่จะ เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางไรอันเบอร์ทรานหลังจากที่นักเตะรายนี้ได้รับความสนใจจากเลสเตอร์ซิตี้นะฮะซึ่ง เลสเตอร์เขาก็เริ่มที่จะมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่เข้ามาแทนที่เบนชีวิลแล้วนะครับเพราะว่าเบนชีวิลเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ chelsea อย่างหนักนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับเบอร์ทรานก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ตอบโจทย์นะฮะในเวลานี้ของทางเลสเตอร์ และเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะครับของทางเลสเตอร์นะครับมีการระบุจาก Daily Mail นะครับเขาบอกว่าเลสเตอร์เนี่ยได้มีการจับตามองผลงานของคลาร์กครับอดีตแข้งของทางเฮาซิตี้ให้มาเป็นตัวแทนของเบนชีวิลในช่วงฤดูกาลหน้านะครับถ้าเกิดทางเลสเตอร์เนี่ยไม่สามารถรั้งตัวเบนชีวิลอยู่กับทีมต่อไปได้นะครับซึ่งแม็กคลาร์กเนี่ยก็เป็นแบ็กซ้ายของวินเทส อาร์เนมนะครับนะเป็น นักเตะในลีกฮอลแลนด์นั่นแหละนะครับแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยล่าสุดก็มีรายงานจาก Sky Sport เข้ามาเพิ่มเติมให้ข้อมูลกันไปนะครับซึ่ง Sky Sport จริงๆเคยรายงานมา1รอบแล้วนะในช่วงปีที่ผ่านมานะฮะที่นักเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเลสเตอร์นะครับก็ติดตามกันดูนะครับว่าเลสเตอร์จะได้ใครนะฮะระหว่าง แรนเบอร์ทานนะครับหรือว่า ทางแม็กคลาร์กนะครับซึ่งมันก็มีอีกกระแสหนึ่งนะครับ เป็นแบ็กซ้ายคนที่ 3 ที่มีข่าวนะครับที่เลสเตอร์มีข่าวเชื่อมโยงนะก็คือนิโคลัสตาเกียฟิโกนะครับ ซึ่งนักเตะรายนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายของทางอาแจ็กนะฮะซึ่งก็ถือว่าทางเลสเตอร์เนี่ยก็ได้เล็งนักเตะแบ็กซ้ายรายนี้ไว้เป็นตัวแทนเบนชีวิลเช่นเดียวกันนะครับโดยรวมแล้วก็มี 3 เป้าหมายครับที่เลสเตอร์เล็งกันเอาไว้ก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เรื่องราวของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเชฟฟิลด์ก็จัดการจับทั้งบิลลี่ชาร์ปกองหน้ากัปตันทีมแล้วก็โอลิเวอร์นอร์วูดเนี่ยกองกลางรองกัปตันทีมต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทำผลงานช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ย โอ้โหรั้งอันดับบนๆของตารางคะแนนลีกนะครับไล่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะก็ตอบแทนกันไปนะครับ เรื่องราวของทางวูฟแฮมตันครับตามรายงานจากมาก้าครับเขาบอกว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาคว้าตัวอู่เลยนะฮะศูนย์หน้าทีมชาติจีนของเอสปันยอนมาเสริมคมในช่วงฤดูกาลหน้านะครับก็อาจจะมาแทนราอูล คิเมเนสหรือเปล่านะครับที่ราอูล คิเมเนสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจนะเพราะว่าในลาลิกาสเปนเนี่ยนักเตะรายนี้ผลงานน่าประทับใจมากนะครับนะ ก็ติดตามกันนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับมีประเด็นข่าว gossip เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยกำลังพิจารณาคว้าตัวเตียโกซิบาครับเซนเตอร์ตัวเก่าเนี่ยมาเสริมแนวรับเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะก็มีอีกหลายคนนะอย่างเช่นอุปาเบกาโนทางอาร์เซนอลก็เล็งกันเอาไว้นะครับหรือว่าที่เราได้เห็นข่าวเยอะแยะมากมายนั่นแหละนะครับที่อาร์เซนอลต้องการเล็งมาปรับปรุงเกี่ยวกับแนวรับเพิ่มเติมกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของทาง chelsea กันหน่อยนะครับมีประเด็นอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ล่าสุดครับเดลี่เพจเนี่ยออกมาเล่นข่าวนะครับว่าอินเตอร์มิลานลาซิโอแล้วก็รวมทั้ง ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ตกเป็นข่าวว่ายังไม่ยอมแพ้ในการล่าตัวทางชิรูนะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของ chelsea มาเสริมหอกนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยจะเพิ่งขยายสัญญากับทาง chelsea ออกไปอีกปีก็ตามนะครับ ก็ยังมีความมุ่งมั่นแบบต่อเนื่องนั่นแหละโดยเฉพาะอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวของทาง chelsea นะครับมีประเด็นเล่นกันออกมาจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อครับเขาบอกว่า chelsea เนี่ยยังคงเป็นเต็งหนึ่งในการได้ตัวคายฮาเวิร์ดแนวรุกคนสำคัญของทาง ไบเออร์ลูเวอร์เซนแม้ว่าตอนนี้จะมีรายงานว่าเรอัล มาดริดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้ง Liverpool ก็มีการร่วมแจมเช่นเดียวกันด้วยนะครับแต่ว่า chelsea ยังเป็นเต็งหนึ่งนะครับคือนอกจากติโมเวเนอร์แล้วเนี่ยคายฮาเวิร์ด chelsea ก็ต้องได้ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทาง chelsea เช่นเดียวกันล่าสุดครับมีรายงานกันออกมานะครับจากสื่ออิตาลีเขาบอกว่า สโมสรยูเวนตุสนะฮะสโมสรดังจากลีกอิตาลียังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวจอร์จินโญ่ห้องเครื่องตัวเก่งของทาง chelsea มาเสริมทัพให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็ยูเว่พร้อมที่จะมีการมอบดักลาสคอตาเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการแลกตัวอีกด้วยนะครับถ้าเกิด chelsea ให้ความสนใจนะครับจริงๆจอร์จินโญ่ก็มีข่าวย้ายมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วแหละแต่ว่าคือ chelsea ก็อยากที่จะเก็บเอาไว้นั่นแหละนะครับ ตามที่เราได้เห็นข่าวกันนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องราวของทาง chelsea ครับลืมไปเลยนะฮะมันมีอีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นเรื่องราวข่าว gossip ที่ออกมาครับ chelsea เนี่ยพร้อมที่จะทุ่มเงินราวๆ27 ล้านปอนด์นะครับในการล่าตัวอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูตัวเก่งของทางอาแจ็คมาเสริมเพิ่มเติมกันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับในขณะที่เปแอสเชก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจผู้รักษาประตูรายนี้เช่นเดียวกันนะครับนะก็ติดตาม รอดูนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์การเสริมทัพต่างๆของทาง chelsea เพราะว่าข่าวตอนนี้มันเข้มข้นแบบถือว่า เป็นทีมที่ช่วงนี้มีข่าวร้อนแรงกว่าทีมอื่นๆนะสำหรับ chelsea นะครับในเรื่องของการเสริมทัพนะ แล้วก็เรื่องราวของฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับมีรายงานจากฟรองก์ฟุตบอลนะฮะรายงานกันออกมาครับว่านิวคาสเซิลหวังที่จะมีการปาดหน้าหลายๆสโมสรนะครับในการชิงตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่กองกลางของทางบาร์ซ่าที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับบาเยิร์นแบบยืมตัวนะฮะแต่ว่า พอกลับมาบาร์ซ่าอนาคตก็ยัง 50-50 เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการย้ายออกเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ว่ากันว่าน่าจะกลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งนิวคาสเซิลก็ถ้าเกิดมีเงินถุงเงินถังเยอะจากการเทคโอเวอร์เนี่ยก็น่าจะซื้อกันได้นะครับนะส่วนทีมอื่นก็น่าจะมีการถอยแล้วแหละแต่ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอล chelsea สเปอร์อยู่บ้างนะฮะก็นิวคาสเซิลต้องแย่งกันหน่อยนะครับในเรื่องนั้น เรื่องราวของทางอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานมีข่าวเชื่อมโยงกับยานฟานตองเกนนะครับแนวรับของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ล่าสุดเนี่ยคอนเต้ก็เตรียมที่จะให้ทีมงานเนี่ยไปเจรจาคว้าตัวยานฟานตองเกนมาแบบฟรีๆหลังจากจบฤดูกาลนี้ฮะเนื่องจากว่าเซนเตอร์รายนี้สัญญาฉบับใหม่กับทาง ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมันไม่คืบหน้านะครับแล้วก็ มีในเรื่องของการแบบสุ่มเสี่ยงที่จะเสียไปแบบฟรีๆด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับล่าสุดฮะเป็นข่าว gossip กันออกมาเขาบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมีลุ้นในเรื่องของการได้ตัวไรอันเฟเซอร์ปีกตัวเก่งของทางบอร์นมัธมาเสริมแนวรุกแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยนักเตะมีการเมินสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดบอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของวิลฟรีดซาฮานะครับล่าสุดเนี่ย PSG ครับกำลังชั่งใจที่จะดึงตัววิลฟรีดซาฮาปีกตัวเก่งของทางคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าค่าตัวเนี่ยมันมีสูงครับ ทำให้ PSG ต้องคิดหนักนะครับว่าจะยอมจ่ายในราคา 80 ล้านปอนด์อัพหรือเปล่านะครับนะราคาสูงแล้วก็ช่วงโควิด -19 แบบนี้นะครับสถานะการเงินมันก็ไม่ค่อยโอเคก็ต้องคิดหนักกันเป็นเรื่องธรรมดา นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงเอาจังก็ถือว่าน่าจะคุ้มแหละราคานี้นะฮะสำหรับ วิลฟรีดซาฮานะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เอามาพูดถึงกันนะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ